ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Temperance พลังงานของคนราศีธนู The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 7ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีธนูนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่รักอิสระนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน มองโลกในแง่ดี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำนะคะ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝ่าฟัน ค่อยๆเติบโตทีละนิด แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความรักครอบครัว ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆนะคะ หรือว่าตัวคุณอาจจะมีครอบครัวแล้ว เพิ่งเริ่มต้นการมีครอบครัวด้วยกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันว่า ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ บททดสอบที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จบสิ่งหนึ่งเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ พบเจอคนที่รู้จัก พบเจอคนที่รู้ใจ หรืออาจจะหมายถึงการมั่นหมายการแต่งงาน การสร้างครอบครัว อาจจะ เพิ่งแต่งงานนะคะ เพิ่ง คบกันมาสักพักนะคะ The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นสเต็ปใหม่ของชีวิต จากคนคบคนคุย เป็นแฟนกัน เป็นคนรู้ใจ หรือว่าจากที่เป็นแฟนกันก็อาจจะมีการแต่งงาน มีการมั่นหมาย เป็นครอบครัวกันนะคะ เด็กถือเหรียญ มั่นคงจริงใจนะคะ ช่วยกันสร้างฐานะ ช่วยกันสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต 4เหรียญ มัธยัสถ์อดออมเก็บเงินนะคะ 3ดาบ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ พลังงานของคุณเหมือนคนที่เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นบทเรียนใหม่ของชีวิตนะคะ จากเป็นโสดก็อาจจะมีพบเจอคนรู้ใจนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นเปิดใจให้กับใคร หรือว่าบางคนที่มีคนคบคนคุยแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มสเต็ปนะคะ จากการเป็นแฟนนะคะ หรือว่าเป็นแฟนก็คือเป็นสามีภรรยากันเนาะ แล้วก็หลังจากที่ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตนี้นะคะ น่าจะมีความผิดหวังเสียใจความเจ็บปวดเกิดขึ้นมานะคะ เรามาดูกันว่า หลังจากที่คุณผิดหวังจากเรื่องราวก่อนหน้านี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้แล้ว ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ อะไรคือข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณเนาะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ 1ไม้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นนะคะ การเงียบหาย การห่างหาย การเดินตามลำพัง อัศวินถือไม้ การเดินทางไกล คนทางไกลนะคะ ของขวัญโชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นดีนะคะ 1เหรียญเป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่มีค่าอยู่แล้วเนาะ The Devil นะคะ พันธนาการที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ หากว่าคนในหัวใจของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจคุณนะคะ 3ดาบอาจจะมีมือที่3 มีปัจจัยที่3 หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นนะคะ อาจจะไม่ใช่มีมือที่3ก็ได้เนาะ ก็คือทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดจากเรื่องราวที่ผ่านมา เจ็บปวดจากสิ่งที่เขาทำนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความเงียบหาย ความห่างหาย การไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน จะได้มีการพูดการคุยกันนะคะ มาพบเจอ ส่งข้อความมา ติดต่อมา เดินทางมาหา สิ่งดีๆจะเริ่มต้นขึ้นใหม่นะคะ เป็นข่าวดี สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ว่าเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้น เพราะพลังงานของ1ไม้กับ1เหรียญ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นแบบปุบปับแบบกระทันหันด้วยนะคะ คุณไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ แล้วก็พลังงานของการตัดใจไม่ได้ คุณยังคงตัดใจจากเขาไม่ได้ เขาเองก็ยังคงตัดใจจากคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ 2ดาบนะคะ การไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถแก้ไขรับมือได้นะคะ ไม่ว่าปัญหาที่เข้ามาก่อนหน้านี้เนาะ จะเป็นความหึงหวง ความไม่เข้าใจนะคะ ความเจ้าชู้ การปิดกั้น การไม่พูดไม่คุยกัน การไม่แชร์กันนะคะ สิ่งต่างๆคุณจะสามารถจัดการได้ ปัญหาต่างๆคุณจะสามารถจัดการได้ รับมือได้ รับมือได้แบบดีด้วย คุณจะเป็นคนชนะด้วยนะคะ พลังงานของคุณคือคนนี้นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ไม่ต้องชวนทะเลาะ นิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ปรับใจกันด้วยเหตุผล พูดคุยกันด้วยเหตุผล คนเกเรคนนี้นะคะ แมวเกเรตัวนี้จะยอมให้กับคุณนะคะ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยความรักที่คุณมีนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณได้พบเจอ โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะสามารถรับมือได้ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็เขาจะยอมให้กับคุณ ยอมให้กับคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ